Two Shot ในครั้งที่สองของเรา
ก็ดีใจนะครับที่คนยังมาหนาแน่นเหมือนเคย ก็ขอบคุณมากๆนะครับ ก็หวังว่าทุกคนคงจะสนุกกันมีปีนี้ก็มีการปรับเปลี่ยนหลายๆหลายๆอย่างในการจัดงานนะครับ ก็อันไหนที่ดีไม่ดีไม่ดียังไงรับรู้แล้วก็เดี๋ยวจะพยายามจัดการให้ภายในครั้งต่อๆไปครับ แล้วก็พยายามที่จะว่าปีหน้าพยายามจะมีงานที่สามารถได้เจอกันพูดคุยกับน้องให้ได้มากขึ้นนะครับกำลังวางแผนกันอยู่ไงก็รอติดตามกันต่อไปได้ครับ
โอเค ผมเชื่อว่า
แล้วยังไงก็รอติดตามพยายามจะมีกิจกรรมให้ได้มากขึ้นนะครับ
อืม
แต่ว่าโอ้โห <laughs> ก่อนที่จะไปคอนเสิร์ตใหญ่
ฮะอย่าบอกนะ
ไม่จะบอกว่า
อ๋อ
ก่อนก่อนที่ไปคอนเสิร์ตใหญ่เอาเพลงให้ครบให้ได้ขึ้นคอนเสิร์ตกัน
จะ อ่า
ไม่งั้นเราจะฟังเพลงอ่า Start Again Password วนไปสองสามรอบสองสามรอบนะครับ
จะเป็นคอนเสิร์ตเดียวที่โชว์เพลงเดิมซ้ำสี่รอบ
ใช่ครับ
ไม่น่าจะมีคอนเสิร์ตไหนเป็นแบบนั้นนะครับผม
เพราะฉะนั้นในการที่จะมีเพลงมากขึ้น
อย่าบอกนะ
ไม่บอกแล้วกัน
ไอ้โทษผมขอโทษผมขอโทษส่งใหญ่ไป
ครับเหมือนเดิม
มันยังไงล่ะครับพี่ปั๊กครับ
เหมือนปีที่แล้วเราก็มีอะไรมาให้ได้รับชมกันนะครับ
เออ
น้องปายถอยหลังไม่เป็นค่ะน้องปายถอยหลังไม่เป็นน้องปายถอยหลังไม่เป็นแต่ได้เป็น center แล้วนะคะ
ของซิงเกิลที่สามน้องปายให้กล่าวสั้นๆครับ มีอะไรอยากจะบอกบ้างความรู้สึกที่คุณได้รับตำแหน่งนี้ นอกเหนือจากบอกว่าปายถอยหลังไม่เป็นแล้วมีอะไรอยากจะบอกทุกคนบ้าง ขออภัยด้วยผมเก็บกินเมื่อกี้นี้ มีอะไรอยากจะบอกทุกคนบ้างครับกับความรู้สึกนี้
ค่ะก็ <laughs> ก็
ก็ดีใจมากๆนะคะที่เอ่อที่เอ่อค่ะใช่ขอบคุณขอบคุณพี่ๆทีมงานทุกคนนะคะที่ค่ะใช่แล้วก็ขอบคุณค่ะใช่อะไรแล้ว
ที่ไว้ใจเลือก
ที่ไว้ใจเลือกหนู
ให้เป็น center
ให้เป็น center เพลงนี้ค่ะ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนด้วยค่ะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็ต้องขอขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ ที่อยู่ด้วยกันจนถึงทุกวันนี้ค่ะ ก็รอฟังเพลงสิ่งใหม่ของเราด้วยกันนะคะ
Yeah และแน่นอนครับว่ายังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้ พี่ปั๊กมีอะไรจะบอกเพิ่มเติมไหมครับ
ยังไม่หมดอีกแล้วครับ